โรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา ที่ตั้งเลขที่ 90 หมู่ 12 ตำบลโค้งไผ่ อำเภอขาณุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 2 โรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา มีเขตพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ 9 บ้านวังน้ำพุ และหมู่ 12 บ้านวังโป่งพัฒนา มีพื้นที่ทั้งหมด 37 ไร่ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้คติธรรมที่ว่า สุสิกขิตา อติจริยา เรียนดี มีมารยาทงาม ส่งเสริมให้นักเรียนมีอัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย วินัยดี มีจิตอาสา โรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา ใช้ตราสพฐ อักษรย่อ วป. โรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 7 คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 79 คน มีการบริหารจัดการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา เป็นสถานศึกษาปลอดภัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม บริหารตามหลักธรรมาภิบาล มุ่งพัฒนาสังคมแห่งการเรียนรู้ คุณภาพผู้เรียน คุณธรรม จริยธรรม ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีทักษะพื้นฐานสำหรับศตวรรษที่ 21 ทั้งด้านร่างกาย ความรู้ มีทักษะการดำรงชีวิตอยู่ในประชาคมอาเซียน ยึดมั่นในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เจตคติที่จำเป็นต่อการศึกษา การประกอบอาชีพ และการศึกษา โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บนพื้นฐานความเชื่อที่ว่าทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพอย่างเท่าเทียม และเป็นพลเมืองที่ดีพร้อมก้าวสู่สากล โรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา มีพันธกิจและเป้าหมายอย่างชัดเจนในการขับเคลื่อนบริหารการศึกษาของโรงเรียน ทั้งด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านการบริหารและการจัดการ ด้านการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดภายใต้การบริหารจัดการศึกษา โดยนางสาวพรทิพย์ชัยโยธา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา โดยโรงเรียนมีรูปแบบการบริหารจัดการศึกษา คือ STB GS WP Model S Smart Director โรงเรียนมีโครงสร้างการบริหารงานการศึกษาที่ชัดเจน ทั้งในระดับโรงเรียน และกลุ่มบริหารงาน ตลอดจนงานตามโครงสร้างการบริหารการศึกษา การสอน และครูผู้สอน T Teamwork การทำงานเป็นทีม มีการสร้างทีมงาน การทำงานร่วมกันของสมาชิก โดยที่สมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมในเป้าหมายเดียวกัน และทุกคนยอมรับร่วมกัน มีการวางแผนการทำงานร่วมกัน B Brainstorming การระดมความคิด มีการระดมความคิดจากมุมมองของสมาชิกในองค์กร ความคิดใหม่ๆ ความคิดหลากหลาย เพื่อหาทางเลือกในการตัดสินใจ และใช้ในการวางแผนการปฏิบัติงานเชิงคุณภาพขององค์กร G Goals เป้าหมายความสำเร็จ มีการกำหนดค่าเป้าหมายความสำเร็จร่วมกัน เพื่อให้การดำเนินงานบรรลุเป้าหมายขององค์กร S Success การประสบความสำเร็จ โรงเรียนได้กำหนดความสำเร็จเชิงคุณภาพอย่างชัดเจน ทั้งความสำเร็จของนักเรียน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนความสำเร็จของโรงเรียน ในการบริหารจัดการศึกษาเชิงคุณภาพ จากรูปแบบการบริหารงานตามโครงสร้าง STBGS WP Model ของโรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา ดังกล่าว นำสู่วิถีการปฏิบัติงานของสถานศึกษา โดยข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา ทุกคนจะปฏิบัติงานกันตามรูปแบบ PDCA WP Model P Planning การวางแผน มีกระบวนการกำหนดวัตถุประสงค์ เป้าหมาย ช่วงเวลา รูปแบบกิจกรรม วิธีการต่างๆ เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ และเป้าหมายของงานอย่างชัดเจน D Doing การปฏิบัติ เป็นการนำงานสู่การปฏิบัติ ด้วยวิธีการปฏิบัติโดยเฉพาะ มีขั้นตอนการปฏิบัติ เพื่อบรรลุตามวัตถุประสงค์ และเป้าหมายของงานที่กำหนดไว้ C Checking การตรวจสอบ ทบทวน เมื่อมีการนำงานสู่การปฏิบัติ จะมีการตรวจสอบด้วยกระบวนการนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานมีคุณภาพตามเป้าหมาย A Acting การปรับปรุงคุณภาพ เป็นการนำผลการตรวจสอบและทบทวน ไปปรับปรุงเพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพของงานนั้นๆ ตามวัตถุประสงค์ และเป้าหมายที่กำหนดไว้ ซึ่งรูปแบบ PDCA WP Model ดังกล่าวนี้ ได้มีการนำสู่การปฏิบัติอย่างเป็นระบบใน 4 กลุ่มบริหาร 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้งาน ตามโครงสร้างการบริหารของโรงเรียน การสอน และครูผู้สอน โรงเรียนมีการจัดการศึกษาด้วยหลักสูตรที่หลากหลายดังนี้ ระดับปฐมวัยของโรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา จัดการพัฒนาเด็กอายุ 4-6 ปี บนพื้นฐานการอบรมเลี้ยงดู และส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการพัฒนาทางสมองของเด็กแต่ละคนให้เต็มศักยภาพ ผ่านการเล่น มีทักษะในการดำรงชีวิตประจำวันตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้บริบทสังคม และวัฒนธรรมที่เด็กอาศัยอยู่ ด้วยความรัก ความเอื้ออาทร และความเข้าใจของทุกคน เพื่อสร้างรากฐานคุณภาพชีวิต และมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ระดับประถม โรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา ได้ประเมินผลการใช้หลักสูตร และปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ และเป็นกรอบในการวางแผน และพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา และจัดการเรียนการสอน โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้มีกระบวนการนำหลักสูตรไปสู่การปฏิบัติ โดยมีการกำหนดวิสัยทัศน์ จุดหมาย สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด โครงสร้างเวลาเรียน ตลอดจนเกณฑ์การวัดและประเมินผล ให้มีความสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ เปิดโอกาสให้โรงเรียนสามารถกำหนดทิศทางในการจัดทำหลักสูตรการเรียนการสอนในแต่ละระดับตามความพร้อมและจุดเน้น โดยมีกรอบแกนกลางเป็นแนวทางที่ชัดเจนเพื่อตอบสนองนโยบายไทยแลนด์ 4.0 มีความพร้อมในการก้าวสู่สังคมคุณภาพ มีความรู้อย่างแท้จริง และมีทักษะในศตวรรษที่ 21 การปรับปรุงหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนานี้ ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา ความร่วมมือจากชุมชน ครอบครัว และบุคคลต้องร่วมรับผิดชอบ โดยร่วมกันทำงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องในการวางแผน ดำเนินการ ส่งเสริมสนับสนุน ตรวจสอบ ตลอดจนปรับปรุงแก้ไข เพื่อพัฒนาเยาวชนของชาติ ไปสู่คุณภาพตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่กำหนดไว้ จากรูปแบบการบริหารจัดการศึกษา รูปแบบการปฏิบัติงานของโรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา และการเรียนการสอนที่หลากหลาย เราจึงมั่นใจว่าโรงเรียนแห่งนี้คือสถานศึกษาที่มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ และหล่อหลอมลูกๆชาวบ้านวังโป่งพัฒนา ให้เติบโตอย่างสง่างาม งามกาย งามวาจา งามจิตใจ งามศีลธรรมจรรยา และงามปัญญาดังคำกล่าวที่ว่า ลูกน้ำเงินเหลือง งามสง่าทุกกาลเวลา เสริมสร้างความเข้มแข็งให้ชีวิต เสมือนดั่งต้นไม้ที่พร้อมขยายกิ่งก้านสาขา เพื่อสร้างร่มเงา ก่อเกิดประโยชน์ให้แก่สังคม ประเทศชาติ เพื่อตอบสนองนโยบายไทยแลนด์ 4.0 สืบต่อไป